สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็จะมาในหัวข้อที่ว่า Message นะคะหรือว่าข้อความที่คนที่เขากำลังคิดถึงคุณเนี่ยนะคะเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ เป็นข้อความของคนที่เขาคิดถึงคุณนะคะ มีกองไพ่ไมเลอร์สี่กอง กองแรกคริสตัลสีชมพูนะกองที่2คริสตัลสีเหลืองกองที่3คริสตัลสีฟ้ากองที่4คริสตัลสีขาวนะส่งผ่านพลังงานของคุณด้วยการกด subscribe ไลค์แชร์นะอนุญาตให้ทำนายดวงชะตาของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน กองที่1นะคะคริสตัลสีชมพู กับ ข้อความจากคนที่เขาคิดถึงคุณนะคะ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ เป็นพลังงานรวมเนาะ เรามาดูลักษณะของคนที่เขาคิดถึงคุณนะคะ เขาเป็นใคร เขาอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ พลังงานของเขาเป็น ชายหนุ่มหญิงสาว The World นะคะ เป็นชาวต่างชาติคนต่างไกลคนต่างประเทศนะ เป็นคนที่เหมือนกับว่าคุยกันกับคุณแชทกันกับคุณผ่านโซเชียลออนไลน์หรือว่าเข้าแอปพลิเคชันหาคู่นะคะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ มันเป็นข้อความดีๆ ความรู้สึกดีๆ ที่เขามีต่อคุณ The Strength เขาบอกว่าเขาคิดถึงคุณมากเลยนะคะ เขารักคุณผูกพันกับคุณนะคะ คุณเป็นเหมือนนะคนที่ทำให้เขาเหมือนกับรู้สึกดีมีความสุขนะคะ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะเป็นผู้ที่เหมือนกับว่าคอยแนะนำคอยสนับสนุนคอยส่งเสริมคอยบอกเขานะให้ทำโน่นทำนี่ทำนั่นนะคะคุณเป็นเหมือนครูบาอาจารย์นะผู้เหมือนกับว่าชี้แนะแนวทางแสงสว่างให้กับเขาไปเลยทีเดียว นะคะกองนี้มันเหมือนกับว่าเขาบอกว่าคุณเนี่ยโอ้โห ช่างเป็นคนที่ดีเหลือเกินนะคะ เขา มองว่าคุณนะคะเป็นคนที่อ่อนโยนมีจิตใจที่เมตตานะชอบช่วยเหลือนะคะแม้คุณจะมอง เห็นว่าเขาเนี่ยเป็นชาวต่างชาติเห็นว่าเขาเป็นคนที่ต่ำต้อยด้อยกว่าคุณแต่คุณก็ยังเหมือนกับว่า ใช้ความที่แบบ ความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะ ไม่ถือเนื้อถือตัวนะคะแล้วก็แสดงออกถึงการที่แบบเหมือนรักแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยเขานะคะ คือเขาเหมือนคนคนนี้เขามีในเรื่องของการที่ เคยขอความช่วยเหลือจากคุณนะคะในเรื่องของการเงินขอคำแนะนำจากคุณนะพูดคุยกับคุณนะเวลาที่เขามีความทุกข์เวลาที่เขาลำบากเขามักที่จะเล่าให้คุณฟัง นะคะคนคนนี้ แล้วพอเหมือนกับว่า อยากจะคุยกับคุณเนี่ยตอนนี้คือเหมือนอยากจะคุยอยากจะเจออยากจะเล่าเรื่องราวที่เป็นปัญหาของเขานะที่เขาไม่สบายใจนะให้คุณฟังให้คุณช่วยเหมือนกับว่าเนี่ยเห็นไหมอยากติดต่อกลับมานะคะให้คุณช่วยตัดสินให้คุณช่วยเป็นกำลังใจให้กับเขาให้คุณเหมือนกับว่าช่วยเหมือนกับ ชี้แนะแนวทางแสงสว่างให้กับเขาเขามองว่าคุณเป็นครูบาอาจารย์เลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือว่าคุณทำอาชีพอะไรแต่เขามองว่าคนที่อยู่เคียงข้างเขาช่วยเหลือเขาเป็นกำลังใจให้กับเขาคือคุณคนเดียวเท่านั้นเลยนะคะมองไปในเรื่องของคนคนนี้คือแบบขอความช่วยเหลือในเรื่องของการเงิน นะคะ จากคุณเนาะเขาก็เลยเหมือนว่าคิดถึงคุณจังเลย อยากคุยกับคุณจังเลย แต่มีความเกรงใจนะคะ พลังงานของเขานะคะ โดดเด่นคือชาวลัคนาราศี เก้าถ้วยนะธาตุน้ำ ธาตุน้ำนะคะธาตุดิน ธาตุ ลม มิถุนตุลกุมนะธาตุน้ำก็ มีนกรกฎพิจิกนะคะธาตุดินพฤษภกันมังกร นะคะ แล้วก็ธาตุลมด้วย เนาะไม่มีธาตุไฟเนาะรู้สึกว่าไม่มีธาตุไฟนะคะ ตรงไม่ตรงนะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเป็นกำลังใจด้วยนะจ๊ะสวัสดีค่ะกองที่2กับข้อเป็นที่ว่านะข้อความจากคนที่เขาคิดถึงคุณนะคะเขามีเรื่องอะไรอยากจะฝากมาบอกกับคุณนะคะส่งข้อความมาหาคุณเนาะ เป็นพลังงานรวมนะคะ เรามาดูซิว่าลักษณะของคนที่ เขาอยากจะส่งข้อความนะมาหาคุณติดต่อมาคุยกับคุณนะคะเขาเป็นใคร พลังงานของเขานะคะเป็นใคร The Star นะเป็นคนที่มีชื่อเสียง นะเป็นคนที่เหมือนกับThe Star เธอ ฉันลืมปิดอ่ะนะคะ เป็นคนที่มีชื่อเสียงนะเป็นดาราเป็นนักร้องนักแสดงเป็นยูทูบเบอร์นะคนที่เหมือนกับThe Devil ก็ออกมาอีกทีนี้นะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ นะคะเป็นคนที่มีชื่อเสียงมีเสน่ห์นะสวยหล่อ perfect The Justice in Reverse เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่าตอนนี้ เขาดูสับสนนะคะ กับอารมณ์กับความรู้สึกของเขานะคะอาจจะเป็นในเรื่องของ พลังงานของผู้หญิงผู้ชายพ่อม่ายแม่ม่ายที่ เขาเหมือนตอนนี้คือ ปกติแล้วอะ คืออารมณ์เขาดีมากเลยนะ อารมณ์เขาแบบมีความสุขมากนะคะเวลาที่เขาเคยได้คุยกับคุณได้อยู่กับคุณนะคะได้เหมือนกับว่าใช้ชีวิตคู่อยู่กับคุณนะคะได้แชทกับคุณนะคะแต่ตอนนี้พลังงานของคนคนนี้เหมือนพออยู่ไกลจากคุณ นะคะเขาคิดถึงคุณมากเลย เขาอยากเจอคุณมาก The Devil ออกมาขยาย The Star คือแบบก็พยายามที่จะไม่คิดในเรื่องของ18บวกบวก18บวกบวกกับคุณอะนะคะ แต่คือมันก็ห้ามไม่ได้คือณตอนนี้เวลานี้พลังงานมันพุ่งพล่าน นะคะมันผูกพันมันแบบอยากจะเจอหน้าอยากจะมีอะไรโน่นนี่นั่นนะคะอยากจะ จับอยากจะหยิบนะตรงโน้นตรงนี้ของคุณอารมณ์เนี้ยนะคะเหมือนเขากับคุณเคย เหมือนมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแล้วอะนะคะแต่ด้วยนะตอนนี้เวลานี้คือ เขา เป็นพลังงานของคนที่เหมือน พยายามที่จะ ไม่คิด นะคะ ไม่คิดในเรื่องของการที่แบบ ลึกซึ้งกับคุณอะไม่คิดที่แบบไม่ดีกับคุณ นะคะ เขาอาจจะเคยคิดที่อยากจะ ทำอะไรลึกซึ้งกันกับคุณก็ได้ หรือว่าอาจจะเคยทำแล้ว แต่ตอนนี้คือไม่ได้ทำแล้วนะคะ อาจจะนึกถึงเรื่องราวอดีตที่แบบคุณเคย นะคะป้าแหมกันนะคะ แล้วลึกซึ้งกันนะคะ แต่คือมันเหมือนกับมันเจอกันเฉพาะเรื่องนี้อย่างเดียว แต่จริงแล้วคือเขาอยากจะมอบสองถ้วยกับคุณอะจริงๆแล้วเขาอยากจะบอกว่า เขามีความรู้สึกรักคุณจริงๆนะ ไม่ได้อยากจะมีอะไรลึกซึ้งกันกับคุณเพียงอย่างเดียวนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ เป็นชาวพลังงานลัคนาราศี นะราศีกุม ราศีมังกร นะธาตุลม ราศี มิถุน กุม นะแล้วก็ธาตุดินพฤษภ กันมังกรนะคะ The World นะคะเป็นคนที่เกิดในวันเสาร์นะคะ พลังงานชายหนุ่มหญิงสาวเนาะที่แบบคิดนะคะว่าบิวสยิวกิ้วกับคุณ หรือว่าเขาอาจจะเคย นะคะร่วมกิจกรรมเข้าจังหวะกับคุณแล้วมีความรู้สึกแบบอยากจะ ทำอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ได้ประมาณเนี้ย <laughs> นะคะ YouTube ก็ห้ามเหลือเกิน นะคะในเรื่องของการพูดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะติดเรทนะคะ ก็เป็นพลังงานรวมเนาะนะคะ สวัสดีค่ะกองที่3คริสตัลสีฟ้ากับ พลังงานของคนที่เขาคิดถึงคุณนะคะเขามีข้อความอะไรอยากจะฝากมาบอกกับคุณนะคะ ข้อความที่ชายหนุ่มหญิงสาวคนนั้นที่เขาคิดถึงคุณ นะคะ เขามีอะไรอยากจะฝากมาบอกกับคุณกองนี้ เรามาดูซิว่าพลังงานของเขาชายหนุ่มหญิงสาวคนนั้นที่เขาคิดถึงคุณเขาเป็นใคร เจ็ดดาบนะคะเขาเป็นพลังงานของคนที่เหมือน อาจจะเหมือนกับว่า เป็นคนที่ไม่เปิดเผยนะเป็นคนที่มามาหายหายเป็นคนที่ไม่ชัดเจนกับคุณในความสัมพันธ์นะคะแอบมาแชทแอบมาคุยกับคุณนะคะแล้วก็เหมือนกับว่า จริงๆแล้วอ่ะ คนคนนี้ ที่เขาแอบมาคบแอบมาคุยแอบมาแชทกับคุณนะคะ ก่อนหน้านี้ เขาอาจจะไม่โสด นะคะเขาอาจจะเหมือนกับว่ามีการแต่งงานมีครอบครัว นะคะ มีครอบครัวจริงจังแหละแต่ตอนนี้มันเป็นพลังงานของคนที่แบบเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่าย ที่เขาเหมือนกับว่าเขาโสด หรือว่า เขาไม่ได้อยู่กับครอบครัวนะคะแล้วก็เหมือนกับ เหมือนอยากจะคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งอะนะคะเหมือนอยากจะมาบอกว่าตอนนี้ ฉันโสดแล้วนะฉันพร้อมที่จะมีความรักใหม่ นะคะประมาณนี้มันเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่า พร้อมที่จะคุยพร้อมที่จะแชท อีกครั้งหนึ่งนะคะอดีตอาจจะเหมือนแอบคนรักแอบภรรยาแอบสามีมาแชทมาคุยกับคุณแต่ตอนนี้นะคะเขาบอกว่าเขาโสดอ่ะเขาไม่มีแฟนเขาเหงาเขาอยากคุยกับคุณนะคะแล้วก็อยากติดต่อมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งอยากจะมาขอคำปรึกษาแต่ตอนนี้พลังงานของคุณเหมือนกับว่าเขา ไม่สามารถจะคุยเล่นๆกับคุณได้อะเพราะว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการที่ตัวคุณนะคะดูมีอาชีพการงานที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่มีความรู้มีความสามารถ นะคะหรือว่าโปรไฟล์ดีก็เลยทำให้คนคนนี้เหมือนมีความเกรงใจอ่ะเฮ้ยคุณไม่เหมือนเดิมนี่นะคุณเคยแบบโปรไฟล์โซเชียลนะคะเป็นคนธรรมดา นะเป็นสาวทำงานบริษัทนะก็ได้นะแต่ตอนนี้คือคุณเป็นเหมือนคนที่เหมือนกับว่ามีอาชีพนะคะที่โดดเด่นเป็นครูบาอาจารย์เป็นยูทูบเบอร์นะเป็นหมอดูนักอ่านไพ่นะคะแล้วก็เลยทำให้เขาเหมือนกับว่ามีความเกรงใจในอาชีพการงานของคุณก็เลยไม่กล้าคุยนะแต่อยากคุยนะคะ แต่อยากคุยหรือว่าขอคำปรึกษา นะคะคนคนนี้เนาะพลังงานของเขาก็เป็นชาวราศีพฤษภนะคะธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคนที่เกิดในวันเสาร์แล้วก็คนราศีสิงห์นะคะธาตุไฟด้วยนะคะราศีเมษ แต่มองว่าเป็น เมษสิงห์ ธนู นะคะ เป็นชาวราศีเมษมากกว่านะที่มีดาวพฤหัส ทับลัคนานะเป็นคนที่เหมือนกับว่า อาจจะมีความใจร้อนนะอยากพูดอยากคุยกับคุณแต่นะด้วยดาวพฤหัสบดีอะนะคะเป็นดาวแห่งครูบาอาจารย์ก็เลยทำให้ตัวเขาเหมือนมีความคิดมากคิดเยอะ นะคะว่าจะทำผิด นะโน่นนี่นั่นว่าจะคุยกับคุณแล้วเหมือนกับว่าเฮ้ยคุณเป็นคนที่เหมือนกับว่า มีโปรไฟล์ดีอาชีพการงานเป็นครูบาอาจารย์แล้วเขานะจะมาคุยกับคุณได้ไงมันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะเหมือนอาชีพการงานของคุณ เปลี่ยนไปแล้วก็เป็นที่น่าเคารพยกย่องนะก็ได้ก็เลยทำให้คนคนนี้เหมือนมีข้อความมาบอกกับคุณว่าเนี่ยนะ สมัยก่อนน่ะ นะ คุณก็เหมือนกับว่าเป็นคนธรรมดาแหละนะคะแต่ปัจจุบันนี้นะคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในอาชีพการงานนะคะเป็นคนที่มีความรู้เป็นคนที่เหมือนกับว่า จับอาชีพนะคะเป็นหมอดู คนที่คอยแนะนำนะให้กับคนอื่นนะก็เลยทำให้คนคนนี้ไม่กล้าที่จะคุยกับคุณนะคะมีความเกรงใจนะคะ เพราะว่าต้องคุยจริงจังไงคุยเล่นไม่ได้นะแต่ก่อนก็อาจจะเหมือนกับมีแซวๆเล่นๆนะหยิกๆหยอกๆนะคะประมาณแบบ หนุ่มสาวเขาจีบกันเล่นๆนะคะมีการที่แบบพูดจาทะลึ่งตึงตังแต่ปัจจุบันนี้ไม่ได้อีกแล้วนะคะเขาฝากมาบอกเนี่ยประมาณเนี้ย นะเกรงใจ นะคะเกรงใจความเป็นครูบาอาจารย์ของคุณเนาะก็เลยไม่กล้าคุยนะคะเขาบอกงี้ สวัสดีค่ะกองที่ 4 กับคริสตัลสีขาวนะคะ เหมือนเพชรเลยประกายวิบวับ นะคะ ข้อความของคนที่เขาคิดถึงคุณนะคะ เขามีข้อความอะไร อยากจะฝากมาบอกกับคุณ พลังงานของเขานะคะ เป็นใคร เป็นชายหนุ่มหญิงสาวพลังงานแบบไหน พลังงานของชายหนุ่มหญิงสาวนะคะ คนที่เขาคิดถึงคนที่เลือกกองไพ่คนที่ 4เขาเป็นใครจ๊ะ King of Wands นะคะ ราชาถือคทา เป็นเพื่อนร่วมงานของคุณนะคะ เป็นคนที่คุณรู้จักนะ เป็นสายงานสายอาชีพนะคะ ที่ทำงานที่เดียวกัน นะคะ เป็นคนรู้จักเลยแวดวงสังคมเลย เป็นเพื่อนในโซเชียลด้วยนะคะ แต่ตอนนี้เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่า คุณกับเขาอะนะคะ แม้จะเป็นเพื่อนกัน เป็นคนรู้จักกัน แม้จะเป็นเพื่อนกันในโซเชียล แต่คุยกันไม่ได้นะ คือเหมือนกับ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งขอขยายหน่อยนะคะ 4 ดาบ 8 ถ้วย เหมือนมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีในเรื่องของการโฟกัสในเรื่องของการทำงานนะคะ จริงจังมาก นะ โฟกัสในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัว โฟกัสในเรื่องของการทำงาน นะคะ จริงจังเด็ดขาดนะ ไม่ว่างนะ งานยุ่ง อยากคุย นะคะ อยากคุยแต่ไม่กล้าคุยนะคะ เดี๋ยวจะโดนเหมือนกับว่า โดนด่ากลับนะ อารมณ์นี้เหมือนคนคนนี้เขาอยากคุยกับคุณนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่จริงจัง นะคะ ในเรื่องของอาชีพการงานการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตนะคะ แต่คนคนนี้คือแบบหลงรักคุณนะ หลงชอบคุณ The Lover ออกมาเนี่ยนะคะ The World ออกมานะคะ ก็เหมือนพลังงานของเขาเหมือน รักแล้วก็ชื่นชมนะคะ ในตัวคุณนะคะ แต่ว่าเหมือนกับว่า เหมือนไม่กล้าจีบ เหมือนเคยจีบ เหมือนเคยคุยนะคะ แต่ไม่กล้าจีบ เขาก็เลยบอกว่า ตอนนี้คุณคงที่จะ เหมือนมี ในเรื่องของ โตขึ้นอะนะคะ มีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ งานยุ่งงานเยอะ นะ แล้วก็มีสังคมใหม่ อาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาจีบคุณ นะ ตัวเขาไม่กล้าเข้ามาคุยกับคุณเลย เพราะว่าเห็นคุณเหมือนกับว่า แชทนิ่ง แชทเงียบนะคะ ไม่เห็นจะคุยกับเขา อาจจะเป็นฝ่ายคุณก็ได้ที่เหมือนกับว่าเคยแชทเคยคุยกับเขานะคะ เหมือนลักษณะของความเป็นเพื่อนกันสมัยก่อนนะ แต่ตอนนี้ปัจจุบันนี้ ตัวคุณมีการโฟกัสในเรื่องของการงาน นะคะ จริงจังดูมั่นอกมั่นใจนะคะ ในเรื่องของอาชีพการงานนะคะ ดูเหมือนกับว่าไม่ได้สนใจเรื่องความรัก แล้วอีกอย่างหนึ่งก็มองว่าคุณน่าจะมีคนมาจีบเยอะ เขาก็คิดว่าเขามีคู่แข่งเยอะ นะคะ แล้วเขาก็ไม่อยากจะแข่งกับใคร นะคะ ก็เลยเหมือนกับนะคะ ไม่คุยดีกว่านะคะ คือเหมือนกับว่าแข่งไปก็เหมือนกับ ไม่ชนะ ทำไมเขารู้สึกอย่างนั้น มองว่าเขาน่าที่จะเหมือนเป็นคนที่ เคย ปฏิเสธคุณหรือว่าเคยไม่จริงจังกับความสัมพันธ์นะคะหรือว่าคนคนนี้อาจจะเหมือนกับว่า คุยไปก็ไม่ได้จีบไปก็ไม่ได้ยังไงซะ เขาก็เป็นคนที่มีครอบครัวแล้วนะมองว่าคนคนนี้คือเหมือนเขาเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วหรือว่าเป็นคนที่ พลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายที่ยังไม่ได้หย่านะคะยังไม่ได้เลิกกับคนรักเก่าของเขาอะนะคะเพราะว่าไพ่สามถ้วยออกมายืนยัน เหมือนคนคนนี้ผู้หญิงผู้ชายคนนี้ไม่ได้โสดนะคะก็เลยเหมือนกับไม่คุยกับคุณดีกว่าเนาะนะคุยไปก็ไม่ได้อะไรดีขึ้นมานะคะ ไม่อยากจะทำให้คุณไม่สบายใจขอดูลัคนาราศีของเขาหน่อยว่าเขาเป็นชาวลัคนาราศีอะไรจ๊ะ The Sun คนที่เกิดในวันอาทิตย์ สี่คทานะคะเมษสิงห์ธนู นะคะชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเนาะนะคะก็เป็นพลังงานของเขาคนนี้ที่เขาฝากมาบอกกับคุณว่า เราคุยกันไม่ได้อีกแล้วเนาะเพราะว่าเรามีครอบครัวแล้วนะคะคุยไปก็รักกันไม่ได้อยู่ดีประมาณนี้นะคะเหมือนคุณกับเขาเคยคุยกัน นะคะแต่ว่าอาจจะเหมือนกับว่าคุยกันในรูปแบบของเพื่อนนะคะเพื่อนร่วมงาน นะคะแต่ถ้าจะเปลี่ยน ในเรื่องของความรัก นะเปลี่ยนแปลงไม่ได้เพราะว่าตัวเขาก็มีครอบครัวแล้วตัวคุณก็อาจจะมีครอบครัวแล้วเช่นกันนะคะพลังงานสับเปลี่ยนกันได้เนาะนะตรงไม่ตรงอย่างไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปขอให้ทุกคนทุกท่านนะคะใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ